ไดอารี่หลอนมอร์แกน ตอนผีตานีสิงรถปลายท่อดัง <laughs> ไอ้พวกมนุษย์โลกเนี่ยฉันขำจริงๆเลยนะข้าดูทีไรข้าก็ไม่เบื่อเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยดูสิมนุษย์โลกเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ <laughs> เฮ้ยนั่นมันอะไรนะเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ไอ้บ้า <laughs> แต่ให้เปลี่ยนช่องคลื่นเสียงหน่อยข้าว่าต้องเลิกดูบ้านน้องอีแมบแล้ว อ่าไหนดูสิ เฮ้ย <laughs> โอ้ยวันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
ไอออกบากบ้านมาตั้งแต่ตีห้าตอนไหนจะเป็นลูกค้าเข้าวะเนี่ย เฮ้ยเซ็งจังเว้ย เฮ้ย ใครโทรมาวะ ฮัลโหลครับนี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอุทุมพรครับผม
เออวินเวนนี่นี่เสียงจากผู้ใหญ่บ้านน้อยแบบนะมารับผู้ใหญ่ที่บ้านน้อย พอดีว่าไม่ธุระ มาเร็วๆนะ
ได้ครับหัวหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ได้ลูกค้าแล้วเว้ยไปเขียวลูกพ่อไปรับงานกันลูกเฮ้ย คำๆแบบนี้คงจะไม่เจออะไรหรอกมั้งนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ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 ใครวะ ยืนกลางค่ำกลางคืน อ่า เอาฮะ ก็ไม่มีใครนี่วะ โอ้โห หลอนไปเองหรือวะเนี่ย เดี๋ยวอีกแล้วอีกแล้วกูเจออะไรอีกแล้วเดี๋ยวนะใครยืนเดี๋ยวก่อนเอา เอา ก็ไม่มีใครนี่วะเอา พี่บอกว่าแต่ตราเบอร์จริงๆนะเฮ้ย ฮะเสียงอะไรวะกูแววอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ยไปต่อดีกว่า ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วเว้ยไป ไปดีกว่าเว้ย ภาพหลอนอีกแล้วกูเนี่ย เอ๊ะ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 ทำไมมันหนักๆวะรถทำไมคุณนั่งมาคนเดียวเดี๋ยวนะเออไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม เออ กลัวแล้วโอ้ยทำไมต้องเป็นกู ใช่ใช่ มาใช่แล้ว ไปละกู ผีหลอกโอ้โห ช่วยกูด้วย
ชอบตัดกล้วยกูดีนะ กูขอใช้รถพวกมึงแทนแล้วละกัน สิงแม่งเลยที่รถนี่แหละ เฮ้ยสีเขียวแป๊ดกูจะชอบจริงๆเลยพวกนี้ ตัดต้นกล้วยดีนะกูหลอกให้เหี้ยนเหียนเลยเฮ้ย
เอ้ยมันเช้าหกโมงเช้าแล้ววินมอเตอร์ไซค์ที่เรียกมันไปไหนวะ นี่ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง มันไปอยู่ไหนของมันวะเนี่ย ไอ้วินอะไรอุอุอะไรของมันนั่นน่ะฮะ เฮ้ยเซ็งเว้ยไม่มาสักทีเนี่ยฮะสงสัยต้องให้ไอ้ต้นไปส่งหน่อยแล้วโอ้ย เซ็งวะ ไอ้ต้นเว้ยไม่เลือกจะให้ช่วยหน่อยเว้ย
เอ๊ะใครเขาเรียกวะ ผู้ใหญ่บ้านเหรอ แกจะให้ช่วยอะไรอีกแล้วนี่ มีเรื่องอะไรให้ผมช่วยครับผู้ใหญ่ ว่าไงครับ
แล้วมันไม่อยู่ว่าโอ้ยผู้ใหญ่เนี่ยเรียกวินแล้วเรียกอีก แม่งวินมันก็ไม่มาสักทีเรียกแต่ตีห้าครึ่งน่ะไอ้ต้นช่วยไปส่งผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม
มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าผู้ใหญ่จะให้ผมไปส่งกันไหนครับ
ผู้ใหญ่ว่าจะให้ไปส่งที่บ้านน้าของเองอ่ะน้าก้าวอ่ะอาจารย์ของเองอ่ะที่สอนมนต์คาถาให้เองอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับผู้ใหญ่ ตามผมมา
เอ้ยต้นอันนี้รถเองเหรอวะ
ใช่ครับผู้ใหญ่ ไปไปขึ้นรถมาครับ เดี๋ยวมันจะขับก่อน โอ้ยรถรถผมมันก็สะดุดนิดนึงนะครับ ไม่ได้ขับนานแล้ว ถึงแล้วครับบ้านนาเก้าครับ ผู้ใหญ่จะคุยอะไรก็เข้าไปคุยบนหลังคาบ้านเลยครับ แกอยู่บนหลังคา
เออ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 ขอบใจมากไอ้ต้นเดี๋ยวคุยแป๊บเดียวไม่นาน
จังก็ติดต่อธุระอะไรอีกแล้ว ไม่ใช่ให้ไปปราบผีอีกนี่ รอบก่อนก็ปราบกระสือไปแล้ว รอบนี้ตัวอะไรอีกเอา
เอาว่านายผู้ใหญ่มีเรื่องอะไร
เออพอดีว่าช่วงนี้ชาวบ้านเขาบ่นว่าพบเจอผีแถวแถวถนนทางเข้าหมู่บ้านนะ อยากจะให้อาจารย์เก้า ไป ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ เดี๋ยวไปดูให้ละกันเดี๋ยวเอาตรงนี้นะครับพอดีว่าผมไม่ว่างว่าได้ว่าผู้ใหญ่มากกับไปข้าวใช่ไหม เอาฝากบอกวันด้วยว่าอย่าลืมท่องคาถาที่ผู้สอนไปให้ทุกวันทุกวีทุกวันนะมันจะได้ป้องกันปราบปรามผีได้
เออได้ได้ได้ครับอาจารย์ก้าว ไปไปก้าวกลับหมู่บ้านกันเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
ผู้ใหญ่คุยซะแล้วนะครับคุยเรื่องอะไรกับนากาบ้าง
อ๋อก็คุยเรื่องผีนี่แหละผีเป็นร่างหมู่บ้านนะเอาบ้านเขาบ่นโอ้ยผีมันป่วนเปลี่ยนก็เลยฝากอาจารย์ก้าวเขาไปดูให้หน่อยแล้วก็อาจารย์ก้าวของเองก็ฝากมาบอกว่าอย่าลืมท่องคาถาใหม่ที่สอนไปทุกวันละ
ครับครับไปครับผู้ใหญ่ครับหมู่บ้านกันเถอะเดี๋ยวมันค่ำก่อนปะ
เออเออเออไปไปกลับกลับกลับ
เอ้าข้ามจนได้ครับผู้ใหญ่โอ้ยมืดตึ๊บเลย
เออทางทางกลับทำไมมันเปิดแปลกๆวะเฮ้ย
เออเออ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่เห็นอะไรไหม
เห็นอะไรไว้ต้น
อ้าว เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนมันยืนอยู่ตรงนั้นนะเออช่างมันเถอะ เฮ้ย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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่ามันคือผีที่ผู้ใหญ่พูดถึง
พวกแก บังอาจที่มาตัดต้นกล้วยที่เป็น ที่สิงสถิตร่างของฉัน พวกแกต้องชดใช้ไอ้พวกหมู่บ้านสีแคลง ฉันโกรธมากเลย
อีไลเองอย่ามั่วใครไปตัดต้นไม้ของเอง มึงมั่วแล้วมันเป็นพวกคนนอกนู่นที่เข้ามาก่อสร้างความวุ่นวายอย่างนี้ต้องเจอคาถาโอมปกป้องป้องไผ่ไพลทลายยายมาตัว จงสถิตอยู่ในร่างกายและแขนของข้า เออ อีไลแกไม่รอดแน่วันนี้จะปราบแกเอง
แน่จริงก็เข้ามาสิ จะรู้ ใครมันเกรงกล้ากว่ากัน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันกำลังจะ ชิบหายแล้ว ป้องกันเลยเออ ต้องโล่ เข้ามาไอ้ผีชั่ว โอ้ เอ้ยแก เออมึง มึงต้องโดนกู เออ เออกูของคืนแล้ว มึงอย่าว่าหากู เฮ้ย เออ โอ้โซโซโซ มึงโดนไอ้ผีชั่วเอ้ยเอ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบจ้ะ ไอ้ผีชั่ว ทำแล้วดีนักใช่ไหมเองเนี่ยหลอกชาวบ้านไปทั่ว ต้องโดนแบบนี้บ้าง มึงต้องโดนโดนกูนี่แหละ <laughs> กูไปละ อีเวน พยาบาลครับ ผมเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เกือบแย่เหมือนกันดีนะผมลาคาถาให้ผู้ใหญ่ก่อนลงจากรถ
เออเออเออขอบใจมากผู้ใหญ่กูขยับไปไหนไม่ได้เลยโอ้ยใจเสีย โอ้ย
ไปครับผู้ใหญ่ เราก็บ้านกันดีกว่าครับ อาจจะไม่มีผีตนใดมาอีก ไปครับ จัดการแล้วตัวนั้น หวังว่าจะไม่มีปวดให้อีกนะ